อวรรณรัตน์สวัสดีครับ นี่คือเตา หุงต้ม เตาหุงหาอาหารทำกับข้าว ของอที่ประดิษฐ์ ยังไม่สมบูรณ์นะนี่แค่ขั้นแรกเฉยๆใส่ถ่านลงไปในใจกลาง ตอนแรกก็ใส่ฟืนลงไป ฟืนก็นิดหน่อยคือเศษไม้อะไม่ได้ฟืนอะไรหรอก ก็คือเปลือกไม้ใส่เปลือกไม้เข้าไปแล้วก็ ทีนี้ก็ใส่ถ่านแล้วครับ ตอนนี้แก๊สที่อยู่ในเตาอ่ะแก๊สที่ได้ จากถ่านอ่ะก็จะเป็นเปลวแก๊สเลย แรง แต่เราจะมีพัดลมอ่อนๆเบอร์หนึ่งเบอร์เล็กๆน้อยๆเป่าอยู่ข้างล่างแต่ ช่องอากาศ ยังไม่ครบถ้วน ยังไม่ครบถ้วนก็เลยทำให้ไฟยังไม่แรงเท่าไหร่เท่าที่ควร จะดีก็คือพัดลม มอเตอร์พัดลมไอ้คอมพิวเตอร์ครับเล็กๆอ่ะ พอแล้ว ไม่กินไฟด้วยแล้วก็เปิด แต่อันนี้ก็ถือว่าเป่าคนมากกว่าเป่าเตาพัดลมเพราะว่า มันเย็นดี นะครับเราก็สามารถปิ้งย่างทำอะไรก็ได้เนี่ยควันไม่มีหรอกเพราะว่ามันก็เป็นถ่านอยู่แล้วธรรมดาเราก็เป็นเตาถ่าน อันเนี้ยคือสามารถเป็นเตาถ่านแล้วก็ เป็นแก๊สด้วย ถ้าเตาถ่านธรรมดาก็เป็นแบบนี้ครับ จะให้ดูข้างๆเนี่ยเตาถ่านธรรมดาก็จะไม่มีเปลวมีควันเห็นไหมครับไม่มี ก็คือเป็น ธรรมดามาดู ตรงนี้ เตาถ่านเหมือนกันตอนนี้ใส่เน้นถ่านใส่เข้าไปไม่กี่ก้อนนะ 4-5 ก้อนเอง ก้อนเล็กๆด้วย นะมันยังเป็นเปลวนานอย่างเงี้ย ครับ นี่คือเปลวของแก๊สที่ออกมาจากรูที่เราเจาะ รูด้านข้าง ครับ ยังไม่ได้ใส่ไม้ ถ้าอัดไม้ใส่ไม้ด้านข้างด้วย เราก็จะได้แก๊สแรงมากกว่านี้เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับก็ เดี๋ยวต้องไปทำงานก็ทดลองให้ วันละหน่อย พอรีบก็ไม่ได้ต้องค่อยๆทำเตาไงวันนี้อทำอันนี้ได้แล้วเนี่ยโค้งๆเนี่ย แผ่นปูนเนี่ย ก็ใส่ ตาข่าย กรงไก่ใส่เข้าไปเพื่อให้มันยึด ซีเมนต์ยึดปูน ปูนนี้เป็นปูนปอร์ตแลนด์ผสมกับหินเกล็ด ไม่ได้ผสมทรายนะไม่มีทรายเลย พอทำเหมือนเทเลยให้มันแข็งแรง เหล็กเส้นเหล็กลวดเล็กๆไม่ได้ใส่แต่ตะไก่ เดี๋ยวจะทำแบบต่อไปให้มันเป็นคลิปติดต่อเลยให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าจะต้องทำหลายๆถัง ไม่งั้นจะไม่เห็นภาพ อ๋อไม่มีคลิปตัดต่อนะครับก็ใช้มือถือ มันร้อนอ่ะมันถ่ายนานไม่ได้ครับมันร้อน เดี๋ยวจะลองปิ้งย่างตัวนี้ดู มันแรงมากเลยนี่ข้าวต้มของพี่สาวก็ให้มา วันนี้วันที่3แล้วครับเมื่อวานกินไปมัดหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวกินอีก2มัดหมด ดำเลยไหม้แล้ว มันแรง น่าจะสุกแล้วล่ะ อ๋อก็ลองปิ้งเนี่ยปิ้ง กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งของพี่สาวให้มา3วัน นี่ก็เอาถ่านอีกเตาหนึ่งอะเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช้แล้วก็เอารวมมาเนี่ยอย่างนี้แหละ ก็เหมือนว่าเราหุงข้าวเตาถ่านแล้วแหละเพราะว่าช่องกลางเนี่ยคือใส่ถ่าน แต่ เขาเรียกว่า ระบบของอเนี่ยเราสามารถเอา ไม้ฟืนอะใส่ล้อมรอบด้านข้างได้ด้วยพอใส่ล้อมรอบปุ๊บเราก็จะมีระบบวนควันอีก มันก็จะได้ทั้งปิ้งย่างตั้งกาน้ำตั้ง หม้อตั้งอะไรเดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะ นี่เราก็เอาถ่านใส่ในนี้ได้เลย เป็นช่องเล็กๆเนี่ยหุงข้าวทำกับข้าว สามารถทำให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะมันขึ้นอยู่กับ ช่องใจกลางเตานั่นนะ ช่องใจกลางเตาใหญ่มันก็ใส่ได้ใหญ่ อ๋อก็ปิ้งย่างกล้วย แก๊สก็พ่นออกข้างๆดีพ่นอวนเลย เพราะเตาถ่านธรรมดาเขาจะไม่มีเปลวแก๊สไงเขาไม่มีเขาจะเป็นถ่านแดงๆเฉยๆ แต่พอทำแบบนี้แล้วมันจะมีเปลวแก๊สพ่นตลอดเวลาด้วย เดี๋ยวต่อไปมันจะพ่นแรงมากกว่านี้อีกปี๊ดเลย นะครับ กล้วยออยเยอะ ตอนนี้เยอะ เนี่ยส่วนเตาเก่าที่เอาถ่านออกไปแล้ว มันก็ยังร้อนอยู่ไงเพราะผนังเตาไอ้เนี่ยที่เป็น ก็เอากล้วยมาอบ กล้วยปิ้งมาอบต่อ เนี่ยดูกล้วยของออดิครับ กินไม่ทัน 3-4 เครือ กินไม่ทันแล้วครับ บนนี้เมื่อกี้เอาบนนี้ กล้วยงอมๆไปย่างครับ เนี่ย เกือบ20 นาทีแล้วนะนี่อถ่ายแบบ ทำโน่นไปด้วยทำนี่ไปด้วย เตานี้ก็ลุกดีเราก็เติมถ่านนิดหน่อย ทำอะไรก็อะไรก็ได้หมดอะ สุกแล้วเนี่ย สุกแล้วครับกล้วยเนี่ย มันจะแรงไงแรงกว่าเดิม พ่นเป็นไฟพ่นเป็นแก๊สพ่นมาด้านข้างด้วย ด้านล่างของเตาของเนี่ย มีรู อ๋อทำเอาไอเนี่ยเหล็กนี่แหละเจาะเพราะว่า มันรีบๆอ่ะมันไม่ได้ทำพิถีพิถัน แต่มันก็ได้อ่ะ ก็คือมีรูอังโลเป็นรูเป็นเหมือนอังโลเนี่ยพูดง่ายๆก็ทำเป็นอังโลเลยข้างล่างอะนะ เป็นดินกลมๆดินแผ่นกลมๆแล้วก็เจาะรู ให้มีอากาศเข้าได้ อากาศเข้าได้ ตามรูอังโล เท่านั้นเอง ไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ถ้าเราไม่ทำอังโลเราจะทำเป็นแผ่นเหล็กแล้วก็เจาะรูเป็นคล้ายๆแบบกระป๋องนี้ เจาะรูก็ได้ ทีนี้ อันนี้ทำแบบนี้ก่อน มันก็ได้ขอให้มีอากาศขึ้นมาได้บ้าง ไม่ต้องขึ้นมาเยอะก็ขึ้นได้บ้าง เดือดเปิดๆเลยเห็นไหมนี่ ตรงนี้สุกหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นเตาหุงต้ม เตาหุงต้มแล้ว ตอนนี้เตาหุงต้มแบบ ยังไม่ครบระบบของอนะแค่เตาหุงต้มระบบ Gasifier ก็คือมีช่องแก๊ส เราใส่ถ่านอย่างเดียว ยังไม่ได้ใส่ฟืนถ้าใส่ฟืนใส่ไม้ฟืนด้านข้างใส่ใจกลางด้านข้างทั้งรอบ มันจะแรงกว่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามอเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้อด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ